สวัสดี ชาว Cool Idea ทั้งหลายใกล้วาเลนไทน์แล้ว ใครยังไม่มีไอเดียเซอร์ไพรส์คนที่เราชอบอยู่แล้วก็ ลองดูนี่ ช็อกโก้บานอฟฟี่บอล ลองไปดูวิธีทำกันเลย เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ กล้วย แครกเกอร์ ช็อกโกแลต ถุงซิปล็อก และบัตเตอร์คาราเมล ขั้นแรกนำแครกเกอร์ใส่ถุงซิปล็อก แล้วปิดให้สนิท ขยำขยำแครกเกอร์ในถุงซิปล็อกให้ละเอียดนำแครกเกอร์ที่บดละเอียดแล้วใส่ลงในชาม ใส่กล้วยและบัตเตอร์คาราเมลลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำไปปั้นเป็นก้อน แล้วแช่เย็นไว้สัก สามสิบ นาที ละลายช็อกโกแลตด้วยการเอาใส่ไมโครเวฟ ยี่สิบ วินาที สองครั้ง พอช็อกโกแลตเหลวได้ที่แล้ว ก็นำก้อนแครกเกอร์ที่แช่เย็นไว้มาชุบได้เลย โรยด้วยแครกเกอร์ป่นด้านบน แช่เย็นอีกประมาณ สามสิบ นาที ให้ช็อกโกแลตแข็งตัว แล้วก็กลายมาเป็นช็อกโก้บานอฟฟี่บอลนี่เอง ส่วนข้างหน้าจะมีอะไรเจ๋งๆ อย่าลืมติดตามแล้วกัน บาย